โอเคนะครับ เราจะมาดูต้นแม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นแรกที่ได้เม็ดมาจากอินโดนีเซียนะครับ ต้นนี้ที่ผมบอกว่าอายุ8ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่เนี่ยผมได้เอาเม็ดไปขยายพันธุ์ ซึ่งเราทำคลิปให้ดูก็คือลูกใหญ่นะครับจัมโบ้ลูกใหญ่ อันนี้คือช่อของรุ่นลูกนะครับ ลูกที่มาเพาะอายุ4ปีนะครับก็จะเป็นช่อนะครับ ลักษณะลูกก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าจะเล็กกว่า ต้นแม่นะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่าก็คือ8ปีนะครับ นี่ลักษณะ ทรงต้นนะครับเหมือนที่ผมบอกกล่าวให้ฟังก็คือถ้ามันอยู่ในที่โล่งนะครับ ทรงพุ่มเนี่ยเขาจะกว้างออก แต่ถ้าอยู่ในด้านของที่ แสงน้อยนะครับ แข่งกับต้นไม้อื่นเนี่ยลำต้นก็จะขึ้นสูงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่โล่งมีกิ่งเยอะผลผลิตก็จะเยอะนะครับวันนี้ผมบอกว่าต้นนี้8ปีนะครับ ผลผลิตเกือบ100 กิโลเลยนะครับ เพราะว่าทรงพุ่มเขาใหญ่มีกิ่งเยอะ การติดช่อลูกเนี่ยก็จะติดปลายกิ่งนะครับ ปลายกิ่งปลายช่อนะครับ ลักษณะของลูกเนี่ย ดังนั้นเมื่อมีกิ่งเยอะ นะครับ ผลผลิตก็จะได้เยอะนะครับ มาดูลำต้นกันนะครับ ครับในลำต้นต้นแม่นะครับ ในลักษณะของต้นแม่ ซึ่งมีใบและก็กิ่งที่จำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นลูกที่อายุ4ปีที่กำลังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะพามาดูต้นลูก ซึ่งอายุ4ปีนะครับ ชุดนี้นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่อยู่ที่การจัดการตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการปลูกเพื่อให้ได้ต้นใหญ่นะครับ เราจะทำยังไงนี่อายุ4ปีแล้วได้ขนาดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ น้ำไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ เพราะติดแล้งมาก่อน ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ ลูกนะครับ เรามาดูลูกนะครับที่ติดอยู่นะครับใต้ใบ นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ยังไม่สุกนะครับ ถ้าเป็นลักษณะสีเนี้ยเราสามารถเก็บนะครับ แต่ผมจะมาชิมรุ่นลูกนะครับ นะครับผม เนื้อค่อนข้างแห้งหวานกรอบครับ นี่ต้นรุ่นลูก4ปีนะครับ ดูช่อผลผลิตด้านบนครับขนาดช่อ ติดเยอะนะครับ นี่ต้นนี้ต้นนี่ครับ ต้นนี้ลักษณะทรงพุ่มค่อนข้างจะต่ำนะครับ การเก็บเกี่ยวก็จะให้นะครับ ติดลูกค่อนข้างเยอะ เราจะมาดูนะครับ ถ้าเราอยากเก็บเกี่ยวง่ายนะครับ ให้เขาติดกิ่งนะครับ นะครับ กิ่งข้างล่างให้เยอะ ดังนั้นลูกที่ออกเนี่ยครับ ก็จะอยู่ตามกิ่งนะครับ ตามกิ่งนี่ครับดูนะครับ ครับเข้ามาดูข้างในนะครับ สูงขึ้นบน เอาขึ้นข้างบนได้นะครับ นะครับ นี่ครับนี่ลูกนะครับ อยู่ใต้ใบนะครับ สีลักษณะนี้ก็สามารถกินได้แล้วนะครับ นะครับ เนี่ย เหมือนที่ผมบอกนะครับ อายุเยอะนะครับจัมโบ้ลูกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เนื้อนะครับ หวานหวานมากเลยครับ เราจะพามาดูอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งลักษณะลูกเนี่ย ติดเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกครับ เมื่ออายุ ต้นใหญ่ขึ้นเนี่ย ผลผลิตก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ จำนวนกิโลเนี่ยก็จะได้มากขึ้น เพราะความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับต้นนี้ก็ ผลผลิตนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ เราจะมาดู เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเราปลูกนะครับ ปลูกแข่งคู่กับต้นไม้อื่นเนี่ย ลักษณะลำต้นเนี่ยก็จะสูง ลำต้นเนี่ยครับจะสูงก็มีไม้อื่นที่เราปลูก ร่วมด้วย หรือเราปลูกลำไยคริสตัล ในลักษณะของพื้นที่ที่แคบเกินนะครับ มันจะทำให้ต้นสูง ผลผลิตก็จะเป็นข้างบน ซึ่งจะอยู่สูง นะครับ เวลาเก็บเกี่ยวเราต้องใช้บันไดนะครับ เพราะมันจะสูง ครับ ถ้าเราอยู่ที่โล่งที่แดดเหมือนที่เราให้ดูก็คือมันอยู่ต่ำ นะครับ อันนี้ก็ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับ ชุดนี้ ก็อายุ4 ปี4 ปีต้นใหญ่ละ นะครับ ก็ได้ การขยายมาจากต้นแม่ ต้นแม่ก็คืออายุ8 ปีที่เราพาให้ดูเมื่อกี้นะครับ เรามาดูนะครับลำไยคริสตัลที่ปลูกในจังหวัดสงขลานะครับ ตัวนี้คือปลูกในจังหวัดสงขลาให้ผลผลิตนะครับ ก็หลายรุ่นนะครับเพราะเหมือนที่ผมบอกก็คือ ต้นแม่ก็อายุ8 ปีแล้วนะครับ ต้นแม่ก็ได้ขยายรุ่นลูกมามี4 ปีมี3 ปีนะครับ มีผลผลิตค่อนข้างจะสูง ต้นแม่ปีนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วได้ประมาณ100 กิโล ซึ่งเป็นลูกที่ใหญ่มากนะครับ รุ่นลูกก็บางต้นก็ผมว่าไม่ต่ำกว่า20 กิโล บางต้นมีถึง30 กิโลนะครับ ดังนั้นนะครับลำไยคริสตัลเนี่ยปลูกในประเทศไทยได้นะครับ ยิ่งที่ ผมพามาดูนี้ก็คือม่วงจัมโบ้ ทำไมผมมาพาดูม่วงจัมโบ้เพราะว่าผมกินแล้วรสชาติมันดีนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ได้กินได้ชิมนะครับ ไม่ผิดหวังครับ เพราะต้นหนึ่งผลผลิตเยอะนะครับ การดูแลรักษานะครับ นี่ก็จะให้ปุ๋ยในกลุ่มของ ขี้นกนางแอ่นนะครับ นี่ครับผ่านไปรอบคนสำคัญอยู่ที่น้ำนะครับ นี่มีลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้เลย นะครับ ถ้าจะมีสียังไม่ม่วงหมดเนี่ย เรามาดูเนื้อ นะครับ เนื้อเขาจะไม่ใสนะครับ เนื้อจะไม่ค่อยใส นะครับ ความหวานเนี่ยยังไม่จัดนะครับ นะครับ เม็ดก็ ขาวนะครับ นะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือต้องให้ออกม่วงเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ร้านปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ก็พามาชมอีกหนึ่งผลไม้ชนิดหนึ่งครับ คือลำไยคริสตัลที่ปลูกในจังหวัดสงขลาหรือปลูกในบ้านเราเนี่ยได้นะครับ ก็เลือกไปปลูกเลือกไปได้เลยนะครับ ฝากนะครับปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ